วันนี้เป็นวันปวารณาออกพรรษา วันปวารณาออกพรรษาเนี่ย ตรงกับขึ้น15ค่ำ เดือน11แต่ในปฏิทิน เขาจะพิมพ์ว่าวันออกพรรษา อันนี้ถ้าเราไปเอาตาม ปฏิทินนี่ก็อาจจะเข้าใจผิดได้ กินผ้าใหม่นึกว่าวันนี้วันออกพรรษา แล้วก็ ภาวนาเสร็จก็ไปเลยอย่างเงี้ย พรรษาขาดนะ พรรษาจำพรรษามา ขาดวันสุดท้าย วันนี้ก็วันปรณา อรุณขึ้นพรุ่งนี้จึงเป็นวันออกพรรษาคือ แรม1ค่ำเดือน11พอเข้าพรรษานี่ นับจาก แรม1ค่ำเดือน8ถึง15ค่ำเดือน11เดือนเพ็ญเดือน11คือวันนี้ ภิกษุต้องจำพรรษาอยู่อีก จนกว่าจะรุ่นขึ้น พรุ่งนี้ถึงจะถือว่าจำพรรษาได้ครบบริบูรณ์ แรม1ค่ำเดือน8ถึงวันเพ็ญเดือน11เขตจำพรรษา ส่วนเขตจีวรกาลก็คือช่วงที่ถวายกฐินก็แรม1ค่ำเดือน11ถึง15ค่ำเดือน12วันเพ็ญเดือน12วันลอยกระทง วันนี้เป็นวันปรณา ก็พูดให้ฟังทุกปีวันปรณา มีความหมายยังไง วันปรณานี่ก็คือ การปรณาให้ผู้อื่น บอกกล่าวตักเตือนตนเอง หรือเชื้อเชิญคนอื่น ให้สั่งสอนตนเองให้ชี้ความผิดของตนเอง ปกติ มันเป็น15ค่ำอย่างเงี้ย ถ้าภิกษุอยู่ ครบสี่รูปก็แสดงปฏิโมกข์แต่วันนี้ท่านให้ปรณาแทนลงปฏิโมกข์ ปรณาก็คือการ ขอให้ ถ้าสงฆ์ครบนะถ้าสงฆ์ครบ ปรณาก็คือขอให้สงฆ์ ว่ากล่าวตักเตือนตนเองได้หรือถ้าอยู่ไม่ครบสงฆ์ก็ ปรณาหมู่คณะนั่นแหละให้ว่ากล่าวตักเตือนตัวเองได้ ดังคำภาวนาว่าสังคัมปันเตปวาเรมิ ทิเถโนวาสุเตโนวาปริสังกายวา วทันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาทายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิ อันนี้คือการภาวนาต่อสงฆ์ว่า ข้าแต่สงฆ์ผู้เจริญ หากท่านผู้เจริญทั้งหลายได้เห็น ได้ยิน สงสัยหรือเคลือบแคลง ในส่วนที่ผมทำไม่ถูกต้อง ขอท่านทั้งหลายได้อาศัยเมตตากรุณา ว่ากล่าวตักเตือน ในความผิดนั้นด้วยเถิดเมื่อผมเห็นแล้วเนี่ย ผมก็จะทำคืนในลักษณะนี้แหละอธิบายให้เข้าใจกัน ในวันนี้ในสงฆ์จึงจะปรนนากัน แล้วการปรนนากันเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร อย่างเช่นขอให้ท่านทั้งหลายว่ากล่าวตักเตือนข้าพเจ้านั้นมีประโยชน์อะไร การภาวนานี้ประโยชน์ในการ ตักเตือนกัน มีประโยชน์ต่อการออกจากอาบัติเป็นไปเพื่อความเจริญเพราะว่า ในธรรมวินัยเนี่ย ความเจริญในธรรมวินัยนี่คือการว่ากล่าวตักเตือน ซึ่งกันและกันออกจากอาบัติ เพราะว่า ปกติคนเรามันจะมองไม่เห็นความผิดของตนเอง คนเราจะมองไม่เห็นความผิดของตนเองทุกๆคนนั่นเนี่ย ยากจะมองเห็น ส่วนมากคนเราทะเลาะกันมันก็มีตัณหามานะทิฏฐิอันสำคัญ โดยเฉพาะ ทิฏฐิกับมานะนี่ ทิฏฐิคือความเห็นอย่างเช่นยกตัวอย่างลูก เราเนี่ยเขาจะมีความเห็นของเขา ว่าความเห็นของเขาถูกต้องที่สุดละ เอ๊ะทำไมพ่อจึงว่าอย่างนี้แม่จึงว่าอย่างนี้ หนูก็ดีแล้วผมก็ดีแล้วเนี่ย การที่ว่าตัวเองดีก็เป็นมานะ ยึดมั่นในความเห็นก็เป็นทิฏฐิ คือเด็กก็เห็นความเห็นไม่เห็นความผิดของเขา แม่ก็เหมือนกันพวกเป็นแม่ก็มีความเห็นของตนนะมีทิฏฐิของตน เราก็ดีทุกอย่าง จัดระเบียบบ้าน บอกพ่อบ้านบอกลูกบอกอะไรอย่างนั้นอันนั้นต้องงี้อันนี้ต้องงั้นอันนั้นก็งี้ <laughs> จัดสรรโอ้ยเราเนี่ยเป็นระเบียบดีทุกอย่าง แล้วทำไมสามีต้องว่าเราทำไมลูกต้องไม่พอใจเราเราก็ดีทุกอย่างเลยนะไม่มีใครดีเกินเราเห็นไหม ในความเห็นเรียกว่าทิฏฐิ ว่าตัวเองดีเป็นมานะเห็นไหม พ่อบ้านก็เหมือนกันนะ ก็มีความเห็นของพ่อบ้านอย่างนี้ เราก็ดีสุดๆแล้วถ้าไม่มีเราเราก็อยู่ลำบากแล้วครอบครัว มีความเห็นของตนอันนั้นเราก็ดีนี่เราก็ดีทำไมเมียเป็นอย่างนี้ทำไมลูกเป็นอย่างนี้ ทั้งที่เราก็ดีทุกอย่างเห็นไหม ความเห็นของพ่อบ้านเรียกว่าทิฏฐิว่าเราดีก็คือมานะ ปัญหามันก็คือลูกกับพ่อกับแม่หรือคนทั้งหลายเนี่ย คนดีก็ตามคนหยาบก็ตามทุกคนเลย จะเห็นว่าตัวเองดี เราเห็นว่าคนอื่นผิดคือเอาใช้ตัวเองเป็นตัวมาตรฐานวัด แต่ปัญหามันก็คือว่าแต่ละคนน่ะ มันไม่รู้จักดี ไม่รู้จักชั่วนี่แหละ แต่บางครั้งก็สำคัญว่า ตัวเองดีทั้งที่ยังไม่ดีนะท่านจึงให้ปวารณาให้คนอื่นเป็นคนมองให้คนอื่นว่ากล่าวตักเตือนมันจึงจะเจริญ ถ้าคนอื่นไม่ว่ากล่าวตักเตือนบางทีมันก็หลงนั่นนะ เอาเช่นของความดีของบางคนเนี่ยเขาว่าตัวเองดีนะเอาเช่นว่า ยกตัวอย่างมีงานบุญ จะบวชลูก หรืองาน บวชลูกบวชหลานหรืองานมงคลต่างๆส่วนมากคนส่วนมากก็คิดว่าเราควรเลี้ยงแขกให้อิ่มหนำสำราญ ทำให้ใหญ่โต ล้มวัวเท่านี้ตัวล้มหมูเป็น5 ตัว 10 ตัวไก่เป็นร้อยๆ เอามาล้มเลี้ยงคนเลี้ยงเหล้าให้สมบูรณ์มีมหรสพครบกัน เมื่อเราทำสมบูรณ์แล้วตระกูลเราคงจะมีหน้ามีตาเป็นการทำบุญอย่างยิ่งใหญ่เลยล้มวัวทั้ง5 ตัว 10 ตัวหมูก็เป็น5 ตัว 10 ตัว เป็ดไก่ตายเป็นร้อย ตระกูลเรา ทำอย่างนี้มาตลอดเป็นความดีอย่าให้เสียตระกูลเราโอ้แล้วเดี๋ยวบุญใหญ่ว่างั้น นี่ความดีบางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาเห็นว่าเป็นความดี แต่บัณฑิตทั้งหลายหรือ ทำโดยธรรมมันไม่ดี อย่างเช่นพระพุทธเจ้าสอนว่าให้รักษาศีลห้า เห็นไหม มันผิดศีลห้าเลยนะไป พอเริ่มงานบุญแล้วก็ไปล้ม วัวล้มหมูฆ่าเป็ดฆ่าไก่เห็นไหม พระเจ้าว่าให้เว้นจากอบายมุขก็ไป กินเหล้ากัน มอมไม้กัน จนขาดสติก็เลยว่า ความดีที่ตัวเองว่าดีนะมันก็ไม่ดีเพราะมันไม่ถูกทำ ทั้งๆที่ตัวเองผิดศีล แล้วก็มีอบายมุขเนี่ยก็ยังสำคัญว่าเป็นงานบุญเห็นไหม เนี่ยบางคนว่าดีแต่มันไม่ดีนะต้องคนอื่นแนะนำ บางคนก็ ว่าสิ่งนี้ชั่วชั่วชั่วแต่คนอื่นว่าอ้าวมันดีไปว่าชั่วได้ไงก็มี บางคนก็ติเตียนพระพุทธเจ้าติเตียนพระธรรมติเตียนพระสงฆ์ แต่บัณฑิตทั้งหลายผู้มีปัญญาก็เห็นว่าอัปปมโนพุทโธ พระพุทธเจ้ามีพระคุณไม่มีประมาณใช่ไหม อัปปมโนธัมโมพระธรรมมีพระคุณไม่มีประมาณ อัปปมโนสังโฆพระสงฆ์มีพระคุณไม่มีประมาณ บางคนติเตียนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บางทีโจมตีพระสงฆ์ว่าไม่มีประโยชน์ต่อสังคมอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นว่าสิ่งพวกนี้ไม่ดีแต่ที่จริงแล้วเนี่ยบัณฑิตทั้งหลาย ก็สรรเสริญว่า คุณของพระพุทธเจ้านะยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณใช่ไหมคุณของพระธรรมพระสงฆ์ก็เหมือนกันยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ นี่ก็ทิฏฐิคือความเห็นของคนนะไม่ตรงกัน เมื่อไม่ตรงกันเป็นยังไง มันก็ทำต่างกันพูดต่างกันคิดต่างกันทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นมา ถ้าไม่มีคนบอกคนสอนมันก็จะจมในทิฏฐินั้นตลอดไป อย่างเช่นพระมาจำพรรษาด้วยกันเนี่ย ก่อนจะ แยกย้ายกันไปนอกพรรษาท่านในภาวนา เปิดโอกาสให้องค์อื่นๆว่ากล่าว ติ ในความผิดนั้นตำหนิในความผิดนั้นเพื่อจะได้เห็นโทษ เพื่อจะได้ออกจากอาบัติเพื่อจะได้ออกจากอกุศลมันจึงเป็นประโยชน์ไง พระเจ้าตรัสไว้ว่าความเจริญในธรรมวินัยนี้เนี่ย คือการว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันได้ออกจากอาบัติเห็นไหม ก็แสดงว่าที่กล่าวมาทั้งหมดก็คนเรานะไม่เห็นความผิดของตน ทั้งที่มันผิด คนทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือว่าคนฉลาดคนหยาบคนวากลางไม่ได้คนบ้า ทุกคนจะสำคัญตัวเองดี มีทิฏฐิของตนแล้วก็มีมานะว่าเราเนี่ยเยี่ยมละ อย่างนี้ไปถามคนบ้าสิไปบอกมันบ้าเขาก็ว่าเขาไม่บ้า เขาว่าสำคัญว่าเขาดีหมดนะขนาดคนบ้านะไปถามสัก100 คนเขาก็หาว่าพวกเราเนี่ยเราบ้า เพราะนั้นสรุปแล้วเราไม่มีใคร ส่วนมากเลยไม่มีใครจะเห็นความผิดของตน พระพุทธเจ้าท่านมีสัพพัญญูท่านรู้ท่านต้องให้ผู้รู้แหละ เป็นคนติเตียนจึงให้จัดให้มีปวารณา ถ้าคนไหน ครูบาอาจารย์ติเตียนแล้วตำหนิแล้วยอมรับโอ้ผมผิดจริงผมจะไม่ทำอีกคนนั้นจะเจริญ นั้นคนไหนที่โดนครูบาอาจารย์บอกอันนี้ก็ผิดอันนี้ก็ผิดคุณจะไปทำนั่นเนี่ยบอกบ่อยๆเมื่อมีความผิดสมมติมีความผิดสัก100ใช่ไหม100 อย่าง วันนี้บอกไป10 ตัวก็แก้พรุ่งนี้บอกไป10 ตัวก็แก้ในสุดความผิดใน100 อย่างก็หมดกลายเป็นคนบริสุทธิ์ขึ้นมา แต่ถ้าคนไหนครูบาอาจารย์บอกแล้ว ไม่พอใจขัดเคืองท่านก็ไม่บอกท่านก็ปล่อยไป ก็กลายเป็นความผิดไม่ได้แก้ไขก็ตกต่ำนั่นแหละไม่มีวันเจริญนะ นั้นการภาวนากันเนี่ยจึงดี การภาวนาอย่างเช่นพระสงฆ์ภาวนาวันนี้เชื้อเชิญให้ ครูบาอาจารย์สาธมิกว่ากล่าวได้ ตักเตือนได้ ไม่ใช่ว่ากล่าวตักเตือนในวันนี้นะเมื่อว่ากล่าวแล้ว ก็คือเปิดโอกาสให้ท่านว่ากล่าวไม่มีกำหนดนะพระเจ้าได้กำหนดว่าเฉพาะวันนี้นะว่ากล่าวจนตายนะ <laughs> ท่านได้เห็นก็ดีได้ยินก็ดีสงสัยก็ดีว่าผมทำผิดขอท่านจงอาศัยเมตตากรุณา บอกกล่าวตักเตือนผมได้เถิดเมื่อผมเห็นความผิดแล้วผมจะทำคืนต่อไป ถ้าปรณาเนี่ยครูบาอาจารย์ที่ท่านมีความเมตตาท่านก็จะบอก วันต่อไปท่านก็จะบอกไปเรื่อยๆจนพ้นจากผิดนั้น ก็แสดงว่าคนทั้งหลายเนี่ยมองไม่เห็นความผิดของตน ต้องให้คนอื่นชี้ใช่ไหมเรามองออกไหม คือนั่งอยู่เนี่ยทุกคน ก็ต้องเห็นว่าเราดี แต่เราเห็นความผิดของคนอื่น แต่คนอื่นเขาว่าเขาดีเขาเห็นความผิดของเราใช่ไหม อ้าวจะทำยังไงล่ะ ก็ต้องให้เขาชี้ความผิดถึงจะดีขึ้น จึงมีการภาวนาเพราะนั้นผู้ใด สมมุตินะถ้าต้องการความเจริญนะ อยู่ๆก็มีคนบอกเอ้ยอย่าไปทำงี้ไม่ดีเฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นแล้วไม่ดี ทำไมพูดอย่างนั้นเลยไม่พูดอีก สมมติวัดมีคนว่าอย่างนี้ให้ดีใจเลยโอ้ดีดีดี เราไม่ได้ปรนนาให้เขาบอกแต่เขาก็บอกเราสอนเราชี้โทษของเรา ดีแล้วที่มีคนช่วยชี้ความผิดให้เราถ้าใครทำใจได้เจริญเลยนะ มันเป็นการแก้ทิฏฐิอย่างเช่นเราเห็นว่าตัวนี้ถูก แต่ครูอาจารย์บอกไม่ถูกมันก็จะวางความคิดของเราเนี่ยก็เป็นผู้คลายทิฏฐิออกมันไม่ถือทิฏฐิ แล้วก็ยอมทำตามท่านก็เป็นการวางมานะไม่สำคัญว่าตนดีกว่าท่านนะ เมื่อโดนบอกบ่อยๆก็เอาตามครูบาอาจารย์หรือตามท่านผู้รู้ ความทิฏฐิก็ถูกล้างไปล้างไปมานะก็ลดลงลดลงในสุดก็ บรรลุธรรมได้ง่าย ตัวที่มันขวางมรรคผลนิพพานตัวใหญ่ๆก็ นี่แหละทิฏฐิคือความเห็นเนี่ยกับมานะนี่แหละ ตัวเนี้ยใหญ่ นั้นการภาวนาจึงเป็นประโยชน์ ในการแก้กิเลสประโยชน์ในการออกจากอาบัติเป็นไปเพื่อความผาสุกของคณะสงฆ์ เมื่อเราเห็นอย่างนี้เราก็นำไปใช้นะ บาสกอุบาสิกาอาจารย์อยากนำไปใช้ยังไง อย่างเช่นในครอบครัวก็ควรจะมีการปรนนา ให้ว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันได้ บางครอบครัวนี่คุยกันไม่ได้นะ พ่อแม่ลูกนี่คุยกันไม่ได้เลย ตึงตลอดเลย ตึงโอ้ยบางทีเราก็สงสารแต่เราบางครอบครัวนะ มันเกิดจากมัน คือมันเป็นมานาน โดยเฉพาะคนโบราณบางทีคนรุ่นใหม่ก็เป็นบางทีอยู่ด้วยกันเนี่ย ได้ยินคำสอนรักวัวให้ผูกแล้วลูกให้ตีบางทีก็ไม่ถูกนะรักวัวให้ผูกลูกให้ตีเนี่ย ลูกเราไปตีมันไปด่ามันเนี่ยมันกลายเป็นมันก็ได้นิสัยหยาบขึ้นมาเนาะ เด็กโดนตีบ่อยๆโดนว่าบ่อยๆมันจะขาด ความเป็นผู้นำ ไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจเพราะต้องตามตลอดอย่างนี้เป็นต้นเกิดคนเป็นหวาดระแวงวิตกกังวลไม่สู้คน คิดงานใหญ่ไม่ได้เพราะว่าอยู่ในกรอบของพ่อของแม่ที่ ต้องเดินตามอย่างเดียวห้ามพูดนะ สั่งการมากเกินไปอย่างเงี้ย แต่ถ้าบางคนตีว่าด่ากันมากจนมันตึง จนในที่สุดก็เลยไม่สามารถพูดกับลูกได้พูดกันต้องตะคอกเมื่อตะคอกไปตะคอกมาลูกมันก็พูดแข็งกลับ พูดกับพ่อบ้านก็เหมือนกันเอาไปในครอบครัวนั้นก็ไม่จะพูดกันเพราะเนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะมัน ประพฤติมาหลายปีแล้วนี่ก็แก้ยาก แต่ถ้าเรามองเห็นประโยชน์ของภาวนา เรียกกันมาอย่างเช่นวันเนี้ย วันปรณาเรามาภาวนาต่อกันหน่อยมีอะไรก็มาเคลียร์กันมา อะไรที่มันไม่ลงตัวกันมาคุยก็ดีนะ ถึงจะไม่ตั้งภาวนาก็ตามเพียงแต่เรียกวันนี้ภาวนา ลองมาคุยกันหน่อยเรียกคุยกันนะ นั่งจิบน้ำชาแล้วคุยกันพ่อแม่ลูกจำก็ดีเหมือนกันนะ ใครมีอะไรมันมีอะไรยังไม่เคลียร์กันเราเคลียร์กันวันนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่อย่าลืมนะว่าขอท่านจง อาศัยเมตตาคือความรักเมตตาความรักไมตรีนะกรุณาคือคิดจะช่วย ไม่ใช่พอภาวนาแล้วเอาวันนี้คุยกันหน่อยมีอะไรก็ว่าเต็มที่เลย พอฝั่งหนึ่งว่าขึ้นมาทางนี้ก็ หน้าแดงกันแล้ว <laughs> อย่างนี้ก็ไม่ได้นะมันต้องมีสติต้องค่อยๆไป อันถ้าครอบครัวไหนถ้า มีสติระลึกได้นะอาจารย์ว่า วันปรณาเนี่ยเคลียร์กันปีละครั้งยังดีเนาะคุยกัน ในภาวนามาคุยกันหน่อยพ่อแม่ลูก วันนั้นเดือนนั้น พ่อเห็นว่าเนี่ยลูกไปทำอย่างนี้หรือเห็นภรรยาทำอย่างนี้เรียนสามีทำอย่างนี้เนี่ย ก็ไม่เข้าใจนะแต่ว่าก็ไม่กล้าถาม มันเป็นยังไงวันนี้มันปรณาลอง อธิบายสิวันนั้นไปทำอะไรก็ดีเหมือนกันเนาะ <laughs> ถ้ากล้าคุยกันนะ ก็จะดีนะแต่ละครอบครัว หลายๆครอบครัวมันคุยกันไม่ได้ไม่สามารถจะคุยกันดีๆได้นะอาจารย์เห็นโอ้ที่เขาไม่อยู่ไม่รู้เขาอยู่กันยังไงนะ อยู่กันแบบทะเลาะกันไปด่าพูดคำด่าคำแต่ก็อยู่ด้วยกันได้ พูดคำด่าคำพูดคำด่าคำ ลูกก็ได้นิสัยพ่อแม่ไปเงี้ย เอาเป็นว่าวันปรณาก็คือหลักๆก็คือว่า เราแต่ละคนเนี่ย จะเห็นว่าตัวเองดี เชื่อมั่นในความคิดของตนเองเป็นทิฏฐิอย่างหนึ่งที่กักขังเราไว้ แล้วก็สำคัญตัวเองดีเนี่ยเป็นมานะ แล้วเราไม่สามารถมองเห็นความผิดของตนได้ ก็เมื่อเรานั่งอยู่เนี่ยเราสำคัญว่าเราถูกแต่คนอื่นจะเห็นความผิดของเขา แต่คนอื่นเขาว่าเขาดีเขาเห็นความผิดของเราเนี่ยน่าคิดเหมือนกันนะ อ๋อแสดงว่าเราน่ะไม่มีตาที่จะเห็นความผิดของตนได้ หมด เพราะนั้นถ้าเราต้องการที่จะให้เราดีขึ้นเรื่อยๆจน ความชั่วมันหมดเราต้องเป็นคนที่ มีใจที่ เปิดรับฟัง ในคำติ ในคำเตือนติทั้งติและทั้งเตือนทั้งว่ากล่าวสั่งสอนจากผู้อื่นได้ ยอมรับถ้าเขาว่าเราไม่ดีอ่ะ มีสติลึกๆนิดนึงอย่าเพิ่งโกรธเอ้ยไม่ดีจริงไหมก็มาดูอ้าวถ้าไม่ดีจริงก็ขอบคุณเขาได้ใจอย่างเงี้ย ถ้าใครทำได้อย่างนี้เนี่ยรับรองเลยจะเป็นคนดีในสังคม แล้วก็เจริญในธรรม แต่ถ้าเรานับเดี๋ยวทำเขาว่าเอ้าทำไมท่านทำงั้นล่ะเนี่ย เราก็มีสตินิดนึงอ้าว เราก็ว่ามันดีแล้วนะทำไมเขาว่าเราไม่ดีมาคิดสักนิดนึงหรือว่าทิฏฐิเรามันเห็นผิดไปอย่างน้อยก็ถอยตัวเองไม่นิดนึงจะดีนะ ถ้าดูแล้วอ๋อเราก็ผิดจริงเนี่ย ขอบคุณเขาในใจก็ได้ ถ้าเป็นเพื่อนกันโอ้ยขอบใจนะที่เตือนอย่างเงี้ย ก็จะดีอาจารย์ว่า อย่างเงี้ย จะลดทิฏฐิมานะแล้วก็จะแก้ไขตัวเองได้ไว ถ้ามีผิดอยู่สัก1,000เนาะเรามีความผิดอยู่10ไม่ใช่10 พันจุดนะพันอย่าง โดนบอกไปวันละอย่างสองอย่าง10อย่างไปแก้ไปในสุดความผิดตั้ง1,000ก็หายหมด ก็เหลือแต่ สิ่งที่ถูกต้อง กายก็อ่อนน้อมวาจาอ่อนหวานจิตใจอ่อนโยน ก็ถูกต้องเข้ามา ทุกวันนี้มันไม่ค่อย ทั้งสังคมโลกแม้แต่ในนักบวชก็การที่จะเปิดใจแล้วฟังกันน้อยอาจารย์ดู เมื่อต่างคนต่างสำคัญตัวเองดีแล้วมันก็ ไม่ส่วนมากไม่ฟังความคิดของคนอื่นมันก็แก้ตัวเองไม่ได้ อย่างเช่นอยู่ในครอบครัวเนี่ยเนาะ บางคนก็ด่าลูกด่าหลานด่าสามีสามีด่า ภรรยาทะเลาะเบาะแว้งกันไป เขาว่าตัวเองดีแหละด่าเพื่อให้คนอื่นดี แต่เราไม่ได้เราทำนี้มันดีไหมถ้าเรามาคิดนะ การใช้วาจาเนี่ยพระเจ้าว่ายังไง สัมมาวาจาหนึ่งไม่พูดปดสองไม่พูดส่อเสียดสามไม่พูดคำหยาบสี่ไม่พูดเพ้อเจ้ออ๋อเราพูดคำหยาบเนี่ยมันไม่ดีจริงเนี่ยต้องรู้สึกตัวเลยนะ หรือท่านให้พูดอะไรท่านให้พูดวาจาสุภาษิต หนึ่งพูดถูกกาลเวลาอ้าววันนี้เราไม่สมควรพูดเราก็พูดเลยนะ หนึ่งพูดถูกกาลเวลา สองวาจานั้นเป็นความจริงสามพูดอ่อนหวานสี่พูดเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์ ห้า จิตไม่โกรธพูดด้วยเมตตาเห็นไหม ถ้าเราพูดด้วยโทสะแสดงว่าอ้าว ไม่ดีนะเราไปด่าคนนั้นด่าคนนี้เพราะฉะนั้นก็ดีที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นทิฏฐิความเห็นผิดนะพระเจ้าบอกว่า ให้พูดด้วยเมตตาจึงจะแก้ไขคนอื่นได้เห็นไหม หนึ่งพูดถูกกาลเวลาสองพูดความจริงสามพูดอ่อนหวานสี่พูดเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์ ห้า พูดด้วยเมตตาเห็นไหมถ้าเราธรรมะก็มาเทียบแล้วเห็นว่าทิฏฐิเราบางทีก็ผิดเหมือนกันนะไปว่าคนนู้นไปว่าคนนี้ อย่างเช่นข้อไหนล่ะที่ ไอ้ข้อพูดสิ่งที่มีประโยชน์หนึ่งพูดถูกกาลเวลา สองวาจานั้นเป็นความจริงสามพูดอ่อนหวานสี่พูดเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์ บางคนพูดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ก็เสียมิตรเสียเพื่อนนะเสียชีวิตนะขนาดแม้แต่คำพูดไม่เกิดประโยชน์บางทีไปแซวเขา ไปแซวแบบล้อเล่นน่ะ บางทีโดนยิงสวนก็มีใช่ไหมนั่นน่ะพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์เนี่ยนะ เพราะฉะนั้น เราชาวพุทธต้องมองว่า ทิฏฐิคือความเห็นของเราเนี่ยมันอาจจะผิดจาก ความดีอาจจะผิดจากคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ได้ก็อาจจะเพิ่งเชื่อตัวเองก็ถอยมาที่หนึ่งก็ดี หรือมานะที่ว่าเราดีแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ดีจริง ถ้าใครว่าเราตักเตือนเรา เราเปิดใจแล้วฟัง มันจะเป็นความเจริญเราน่าคิดอะไรอย่างนี้ก็ดีนะอาจารย์ว่าเนี่ยจึงจะได้ประโยชน์ สมกับว่าเราได้มาฟังธรรมในวันปวารณา ปวารณาคือการเชื้อเชิญบอกกล่าวให้ท่านผู้รู้ทั้งหลายนะว่ากล่าวตักเตือนเรา เมื่อผมเห็นความผิดนั้นแล้วผมจะทำคืนต่อไปเห็นไหม ก็เหมือนกับพระยมกะอาจารย์เทศบ่อย พระยมกะเนี่ยท่านเป็นคนไม่ได้ยึดถือทิฏฐิมานะนะ แต่ท่านมีความเห็นผิดว่า พระอรหันต์ตายแล้วสูญท่านมีความเห็นผิดอย่างนี้นะพระยมกะมีความเห็นผิดเลยนะ ยืนยันในนั้นแหละ แต่พระสารีบุตรก็ไปหาก็ไปถามแสดงไปถามต่อเรื่องขันธ์ห้า ท่านก็ฟังไป พระสารีบุตรก็สรุปดูก่อนยมกะโดยที่จริงโดยที่แท้ ท่านจะค้นหาสัตว์บุคคล ในขันธ์ห้าเหล่านี้ในปัจจุบันไม่ได้เลย ควรแลหรือที่ท่านจะยืนยันว่าเราเนี่ยรู้ทั่วถึงธรรม ตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วว่าพระอรหันตขีณาสพมาตายแล้วย่อมขาดสูญย่อมเป็นนาฏย่อมไม่เกิดอีก พอท่านไต่ตองตามก็ ข้าแต่ท่านพระสารีบุตรแต่ก่อนผมไม่รู้อย่างนี้จึงได้เกิดทิฏฐิชั่วช้าอย่างนั้น แต่ตอนนี้ผมละทิฏฐิอันชั่วช้านั้นได้แล้วและผมก็ได้บรรลุธรรมแล้ว เพราะได้ฟังธรรมะจากท่านพระสารีบุตรเห็นไหม เพราะก็ยอมรับฟัง พระสารีบุตรก็เลยถามดูก่อนยมกะถ้าอย่างนั้นขอถามหน่อยถ้าคนทั้งหลายถามท่านว่า ท่านยมกะพระอรหันตขีณาสพเนี่ย เมื่อตายแล้วเกิดเป็นอะไร ถ้าท่านถูกถามอย่างนี้ท่านจะตอบเขายังไงถาม พระยมกะก็บอกว่าผมก็จะตอบเขาว่ารูปไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นดับไปแล้วถึงแล้วซึ่งความตั้งอยู่ไม่ได้นะ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ตอบทางเดียวกัน นี่ยกตัวอย่างคำสนทนาธรรมระหว่างพระสารีบุตรกับพระยมกะ ซึ่ง พระยมกะท่านมีความเห็นผิดว่าพระอรหันต์ตายแล้วสูญ แต่เพราะท่าน ไม่มีมานะสำคัญตน เห็นว่าพระสารีบุตรมาแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนตั้งใจฟังธรรมพอคุยกันจบท่านยมกะบรรลุพระอรหันต์เห็นไหม นี่คือ การที่ไม่ ถือทิฏฐิความเห็นของตนมากไป ไม่มีมานะว่าตัวเองเก่ง ถ้าพระยมกะสำคัญว่าเราเห็นถูกแล้ว พระสารีบุตรจะไปรู้อะไรคงรู้ไม่เท่าเราหรอกนะถ้ายืนยันอย่างนี้ไม่มีสิทธิ์บรรลุ เพราะท่านละทิฏฐิความเห็นของท่านเสียแล้วก็ละมานะว่าตัวเองเก่งเสีย ก็เลยบรรลุท่านบอกว่าจิตของท่านสิ้นอาสวะ เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปทานเนี่ยพระยมกะยืนยันตัวเองเลย ในจบพระสูตรยมกะสูตรลองไปฟังดู คงจะเข้าใจเรื่อง ความหมายความปรณา เราจะจำยังไงแล้วเนี่ย จำแค่ว่า คนอื่น ติเราว่าเรา ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ต่อไปเราจะตั้งใจฟัง เอามาพิจารณาถ้าผิดจริงก็ขอบคุณเขาแล้วก็แก้ไขไปเราจะทำอย่างนี้ถ้าตั้งจิตไว้อย่างนี้เนี่ย ความผิดเราจะหมดไปหมดไป เนี่ยคือความเจริญธรรมวินัยคือการว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันให้ออกจากอาบัติเนี่ยถ้าเป็นวิสุ <laughs> ต้องว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันออกจากอาบัติ วันนี้สมควรจะเวลา